สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแล้วนะครับโน Starcar รถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราพามาดูเป็นรถเก๋งใครเน้นอยากได้แบบจบสด ไม่อยากจัดไฟแนนซ์อยากได้รถไปเลย แบบว่ามาดูปุ๊บชอบเอาไปได้เลยนะครับ มีคันนี้เลยนะครับ เป็น Toyota Vios นะครับ เป็นตัว 1.5J ก็คือเป็นตัวเริ่มนะครับ คันนี้ปี 08 นะครับ 2008 คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาอ่ะหน้าร้านนะครับ เราขายอยู่ 179,000 ใครดูคลิปนี้เอาเฉพาะคลิปนี้นะครับ แคปไปเลยจบสด 139,000 คันนี้ของงดจัดไฟแนนซ์นะครับ เอาแบบจบสดไปเลย ใครอยากได้แบบนี้ราคานี้สภาพนี้นะครับ ก็ดูคลิปนี้ได้เลยแคปไว้ได้ เดี๋ยวเราพาดูกันแบบว่ารอบคันเลยว่าคันนี้สภาพเป็นยังไง ในงบใครมี 140,000เนี่ยก็คือมาจัดตัวเนี้ยมาดูรถชอบเอาไปได้เลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้มามีอะไรมาบ้างคันนี้เรามาเริ่มดูกันเลยในส่วนของอย่างแรกสภาพสีก่อน ตัวนี้จะได้เป็นรถสีบรอนซ์นะครับในอย่างที่เห็นกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาดูถ้ามีตำหนิตรงไหนเดี๋ยวชี้ให้ดูแต่ในส่วนของตัวด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวกระจังหน้าต่างๆ ก็รอยก็มีกันเล็กน้อยนะครับ อาจจะเป็นพวกแบบหินดีดอะไรเงี้ยครับนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าราคาเนี้ยที่เราบอกไปจบสดไปเลย มันก็โอเคแล้วนะครับโคมไฟหน้าต่างๆ ก็ขัดมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ ก็ได้ประมาณนี้กับรถปี 08 ใครโอเคสภาพเนี้ยผมบอกเลยเอาไปอ่ะคุ้มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวด้านข้างตัวนี้อีกอย่างหนึ่งที่มันแบบให้มาแล้วก็คือในส่วนของล้อแม็กเป็นล้อแม็กลายRP F1 นะครับนี่ขอบ 15 เลย แล้วก็ตัวเนี้ยยางปี 20 นะครับ ทุกคนก็ยังเอาไปใช้กันได้อีกแบบยาวๆ งบเท่านี้นะครับ 139,000 ได้ล้อได้แม็กไปแล้ว แล้วก็ยางปี 20 มันก็ยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ แล้วก็สีโดยรวมอ่ะตรงนี้มีตำหนิอยู่จุดหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นนี่นะครับไปเลย1ขีดตรงนี้แต่ราคานี้ลดไปขนาดนี้จบสดไปเลยเนี่ยมีรอยตรงนี้เราบอกกันเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้อ่ะมาไล่ดูในส่วนของตัวด้านหลังกันนิดนึงคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะครับ ทุกคนเป็นตัวเริ่มก็จริง แต่ตัวนี้เขาหุ้มหนังมานะครับเป็นสีดำนะครับ แบบนี้ก็โอเคเลยสวยนะฮะเพราะว่าไม่ได้มีรอยฉีกขาดชำรุดอะไรเลยนะครับสำหรับด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าสภาพโอเคในงบเท่านี้นะฮะแล้วก็มาดูรอบคันกันต่อนะครับนี่ด้านหน้าด้านหลังนะครับสีก็สวยๆนะครับ ไม่ค่อยมีตำหนิอะไรเยอะแยะนะครับ มีก็ตรงประตูที่เราพาดูเมื่อกี้ งบเท่านี้ 139 นะครับ จบสดไปได้เลย แล้วก็นี่นะครับ รอบคันนี่ สีโอเคเลยแล้วก็ในส่วนของตัวด้านในเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าคันนี้สภาพด้านใน ยังไงเลขไมล์เท่าไหร่กันนะครับโอ้ยครับผมมาถึงด้านในกันเลยด้านหน้าก็เบาะหนังเหมือนกันนะครับ นี่สีดำนะครับ ก็สภาพโอเค อาจจะมีแบบร่องรอยนิดหน่อยนี่ยับยับเราก็ให้ดูกันนะครับ เพราะว่ารถมันมาแบบนี้นะครับ เราก็ให้ดูแบบนี้ขายแบบนี้ราคานี้นะครับ ผมบอกเลยมันคุ้มอยู่แล้วนะครับ ตามสภาพเลยใครโอเค อยากจบสดนะครับ ย้ำอีกที 139,000 เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ว่าเครื่องมันแบบว่าโอเคไหมนะครับ นี่เครื่องยนต์นี่ก็สตาร์ทติดง่ายปกติเลยนะครับ วิทยุมาเดิมๆนะครับแอร์ก็เปิดไปเลยนี่เต็ม max โอเค เย็นนะครับแอร์เย็น แอร์เย็นวิทยุมีแล้วก็เกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นี่มีแต่งหัวเกียร์มาด้วยนะครับ เข้าเกียร์ก็โอเค ใช้ได้ลื่นไหลลื่นปื๊ดนะครับ เครื่องก็ฟิตสตาร์ทติดง่ายปกติเลยนะครับ จบสดเอาไป 139 เฉพาะคลิปนี้นะครับ เราย้ำเลยเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นใครที่สนใจคันนี้อยากได้งบจบสดเบาๆนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ แคปคลิปนี้ไปส่งให้ที่ Line แอดของเรานะครับ หรือว่าโทรเบอร์โน้ตได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0909976129 มาสรุปกันอีกที ตัวนี้เป็น Toyota Vios นะครับ เป็นตัว 1.5J ก็คือตัวเริ่มต้นเกียร์ธรรมดานะครับ เจ้าคันนี้หน้าร้านนี่เราขายกันอยู่เท่านี้จริง ๆ นะครับ 179,000 นะครับ นี่ใครดูคลิปนี้แคปไปเลยเฉพาะคลิปนี้เอาไปเลยนะครับ 139,000 นะครับ จบสดกันไปเลยนะครับ งดจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้เราพูดก่อนแต่ว่าได้ตามสภาพนี้ไปเลยนะครับ ใครที่แบบรีบอยากได้รถไปแบบมาถึงเอาไปได้เลยก็คันนี้จัดกันไปได้เลย สนใจก็อย่าลืมทักกันมานะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆ และโปรดีๆกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ